ช่วง Home Insight เจาะลึกข้อมูลโครงการที่น่าสนใจ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาเจาะลึกข้อมูลโครงการ IDEO Q ราชเทวีกันนะครับ โครงการนี้จะมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง เดี๋ยววันนี้เรามาคุยไปพร้อม ๆ กันเลยครับ สวัสดีครับ ผมวิน Guru Living นะครับ ช่วง Home Insight เจาะลึกข้อมูลโครงการที่น่าสนใจนะฮะ ผมจะนำเอาข้อมูลโครงการไม่ว่าจะเป็นคอนโดมิเนียม บ้านเดี่ยวหรือทาวน์โฮมนะฮะที่น่าสนใจมาเล่ามาเจาะลึกข้อมูลให้ทุกคนฟังกันนะครับ และสำหรับโครงการที่เราเลือกมาคุยกันในวันนี้ครับ คือโครงการ IDEO Q ราชเทวีครับ จาก ANANDA Development ฮะ โครงการนี้เนี่ยจะมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง เดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกันครับ เริ่มต้นตั้งแต่ข้อมูลของโครงการก่อนนะครับ โครงการ IDEO Q ราชเทวีครับเป็นโครงการของ ANANDA Development จำกัดมหาชนนะครับ สถานที่ตั้งของโครงการนะครับตั้งอยู่บนถนนเพชรบุรี แขวงพญาไทเขตราชเทวีกรุงเทพนะครับ เนื้อที่ดินของโครงการเนี่ยตั้งอยู่บนที่ดินประมาณ 1 ไร่ 2 งาน 30 ตารางวานะครับ ลักษณะของตัวอาคารนะครับเป็นอาคาร high-rise 1 อาคาร 37 ชั้นด้วยกันนะครับจำนวนยูนิตทั้งหมดในโครงการนะครับอยู่ที่ 323 ยูนิตด้วยกันนะครับ มาถึง type ห้องนะครับของโครงการ IDEO Q ราชเทวีกันบ้างนะครับ type ห้องในโครงการเนี่ยครับจะมี 2 type ด้วยกันครับ คือแบบ one bedroom นะฮะขนาดเริ่มต้นอยู่ที่ 34 ตารางเมตร และ two bedroom นะครับขนาดเริ่มต้นอยู่ที่ 47 ไปจนถึง 60 ตารางเมตรครับ ซึ่งแรกเริ่มเลยเนี่ยผมอยากชวนทุกคนมาคุยถึงเรื่องการจัดวาง layout ตัวอาคาร และการวาง Facility ต่างๆ ภายใต้อาคารภายในโครงการ IDEO Q ราชเทวีกันก่อนนะครับ ตัวโครงการนะครับเป็นโครงการคอนโดมิเนียม high-rise 1 อาคาร 37 ชั้นนะครับ บริเวณชั้น1นะฮะจะเป็นโซน main lobby นะครับที่มีไว้รับรองแขกนะครับหรือรับรองการใช้งานของลูกบ้านนะฮะพอขึ้นไปชั้น2นะครับไปจนถึงชั้น 7 เนี่ยจะเป็นโซนลานจอดรถทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่ง parking rate ของโครงการนี้ครับจะอยู่ที่ประมาณ 50%นะครับ ตกแล้วก็จะอยู่ที่ประมาณนะครับ150-160 คันโดยประมาณนะครับพอขึ้นมาชั้น 8 นะครับก็จะเป็นชั้นที่เริ่มมีการนำพื้นที่ส่วนกลางนะฮะมาให้ลูกบ้านได้ใช้บริการกันแล้วนะครับ บนชั้นนี้นะครับก็จะมีการจัดเตรียมเป็นพื้นที่สีเขียวนะฮะมีการปลูกต้นไม้ใส่ไม้พุ่มต่างๆนะครับให้ลูกบ้านได้มาพักผ่อนกัน มีห้องสมุดนะครับห้อง social club ห้องประชุมนะครับโดยทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยบนชั้น8เนี่ยครับยังไม่มีห้องพักอาศัยนะครับยังเป็นพื้นที่ส่วนกลางทั้งหมดนะครับในส่วนพื้นที่อาคารพักอาศัยของลูกบ้านนะครับจะเริ่มตั้งแต่ชั้น 9 นะครับไปจนถึงชั้น 36 เลยนะฮะซึ่งพอมาถึงชั้น 37 ซึ่งเป็นชั้นดาดฟ้าเนี่ยครับก็จะมีการวาง main facility หรือส่วนกลางหลักทั้งหมดของโครงการไว้ที่ดาดฟ้าหมดเลยครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับสระว่ายน้ำนะครับจากุชชี่นะครับห้องเปลี่ยนเสื้อผ้า ห้องอบไอน้ำห้องซาวน่าแล้วก็ห้อง fitness room นะครับที่ตั้งอยู่บนชั้นดาดฟ้านี้ ไม่ว่าเราจะว่ายน้ำออกกำลังกายวิ่ง cardio ต่างๆเนี่ยสามารถทำไปพร้อมกับการ take view เมืองในมุมสูงได้เลยนะครับมาคุยกันถึงเรื่องสถานที่ตั้งนะครับของโครงการ IDEO Q ราชเทวีกันบ้างครับโครงการนี้นะฮะตั้งอยู่บนถนนเพชรบุรีนะครับซึ่งทำเลที่ตั้งเนี่ยถ้าให้พูดโดยองค์รวมของโครงการเนี่ยครับโครงการนี้ค่อนข้างจะตั้งอยู่ใจกลางเมืองเลยก็ว่าได้ ทำไมผมถึงพูดอย่างนั้นนะครับ นั่นก็เป็นเพราะว่านะครับจากตัวโครงการเนี่ยเราสามารถเดินทางไปทั้งโซนสยาม ราชประสงค์ชิดลมเพลินจิตได้อย่างสะดวกมากๆเลยนะครับถ้าการเดินทางด้วยรถยนต์ส่วนตัวเนี่ยครับเมื่อเราออกจากหน้าโครงการเนี่ยสามารถไปยังถนนต่างๆที่ผมพูดไปแล้วเมื่อกี้เนี่ยนะครับได้หมดเลย สยาม ราชประสงค์ชิดลมเพลินจิตแป๊บเดียวถึงหมดเลยนะครับคือพวกนี้ถ้าเราเดินทางมาจากชานเมืองนะครับใช้เวลานานมากเพราะรถติด แต่เนี่ยเราอยู่ตรงใจกลางเมืองเลย ดังนั้นการเดินทางเข้าออกด้วยรถยนต์ส่วนตัวเนี่ยเลยสะดวกสบายมากๆครับ แล้วก็อีกนะฮะโครงการเนี่ยอยู่ไม่ไกลจากทางขึ้นทางด่วนเลยนะครับ เดินทางจากหน้าโครงการไปขึ้นทางด่วนได้ง่ายมากฮะสำหรับการเดินทางด้วยรถยนต์สาธารณะนะครับ โครงการเนี่ยครับอยู่ใกล้กับสถานีรถไฟฟ้า สถานีที่ใกล้ที่สุดนะครับคือ BTS สถานีราชเทวีครับ โดยการเดินทางนะครับออกจากหน้าสถานีเนี่ยออกจากทางออกหมายเลข 4 และเดินต่อไปประมาณ 300 เมตร ก็ถึงตัวโครงการแล้วนะครับ ระยะ 300 เมตรเนี่ยครับสามารถเดินไปกลับจากหน้าโครงการไปถึงสถานีได้แบบสบายๆเลยนะครับ จากเกณฑ์ที่ผมเคยพูดไปแล้วว่า ถ้าตัวโครงการกับสถานีอ่ะมันไกลกันไม่ถึง 500 เมตรอ่ะผมถือว่าใกล้หมดนะครับเดินได้สบายๆเลยฮะแค่นั้นยังไม่พอครับ ตัวโครงการเนี่ยยังใกล้กับ Airport Link สถานีพญาไทด้วยนะฮะ โดยระยะทางจากหน้าโครงการไปถึงสถานี Airport Link เนี่ยอยู่ที่ 700 เมตร ซึ่งก็ไม่ได้ไกลมากเลยนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ยังเป็นจุดเชื่อมต่อกับ BTS พญาไทด้วย ดังนั้นคนที่เดินทางไปสนามบินสุวรรณภูมิบ่อยๆเนี่ยโครงการนี้ก็ตอบโจทย์มากๆเหมือนกัน มาถึงเรื่องสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ และความอุดมสมบูรณ์ที่รายล้อมโครงการนี้กันบ้างนะฮะ โครงการ IDEO Q ราชเทวีเนี่ยอย่างที่ผมบอกว่ามันอยู่ใจกลางเมืองใช่ไหมครับ ดังนั้นห้างสรรพสินค้าใหญ่ๆ ร้านอาหาร คาเฟ่ต่างๆ เยอะมากนะครับ เอาเริ่มห้างใหญ่ๆก่อนนะครับ ห้างที่เป็นแลนด์มาร์คของตรงนี้ก็คือ แพลตินัมมอลล์นะครับพันทิพย์พลาซ่า แล้วถ้าเดินไปอีกหน่อยเลี้ยวขวาก็จะไปเจอพารากอนเซ็นทรัลเวิลด์สยามเซ็นเตอร์ซึ่งทั้งหมดที่พูดมาเนี่ยคือศูนย์การค้าใจกลางเมืองจริง ๆ เลยนะครับ ทั้งนั้นเลยนะฮะสะดวกสบายมากครับ มาคุยกันถึงเรื่องราคาขายและราคาเช่านะครับของโครงการนี้กันบ้างครับ โครงการ IDEO Q ราชเทวีนะครับมีช่วงราคาขายนะฮะข้อมูลที่ผมทำ research มาเนี่ยนะครับเป็นข้อมูลณปี 2563 นะครับราคาต่อตารางเมตรของเขาเนี่ยเริ่มต้นอยู่ที่ 150,000 บาทนะครับไปจนถึง 240,000 บาทต่อตารางเมตรนะครับในส่วนราคาเช่ากันบ้างนะฮะราคาเช่าของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ตารางเมตรละ 18,000 บาท ไปจนถึง 50,000 บาทนะครับซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยฮะไม่ว่าจะเป็นทั้งราคาขายราคาเช่าเนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับ 1 คือขนาดไซส์ห้องนะครับยิ่งห้องไซส์ใหญ่ราคาต่อตารางเมตรที่เขาขายกันก็จะแพงนะครับราคาเช่าก็จะสูง และยิ่งห้องวิวสูงนะครับมุมสูงชั้นสูงเท่าไหร่ มุมดีเท่าไหร่ราคาก็จะแพงขึ้นนะครับมันก็มีปัจจัยหลายอย่างนะฮะทำให้ราคามัน vary ทีนี้ต่อมาเนี่ยเราก็จะมาคุยกันว่าถ้าเราอยากจะซื้อนะครับโครงการ IDEO Q ราชเทวีเนี่ยเราจะต้องมีการจัดเตรียมการวางแผนการเงินยังไงบ้างนะฮะโดยผมกำหนดให้นะครับราคาเริ่มต้นของโครงการนี้เนี่ยจากที่ทำ research มานะครับอยู่ที่ 5.5 ล้านบาทนะฮะซึ่งเราจะซื้อโครงการนี้เนี่ยโดยการกู้ขอสินเชื่อธนาคารนะครับเราจะกู้ 100% เลยนะฮะอัตราดอกเบี้ยเฉลี่ยผมให้ 7% นะครับระยะเวลากู้ 30 ปี ซึ่งตรงนี้ต้องบอกก่อนว่าจริงๆอ่ะ เปอร์เซ็นต์ของอัตราดอกเบี้ยเนี่ยจะไม่ใช่ 7% หรอกนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยในช่วง 3 ปีแรกเราจะได้ถูกกว่านั้นครับมันจะได้สัก 4 5 6 แล้วแต่ธนาคารก็ว่ากันไปนะครับแต่ที่ผมใช้เลข 7% เนี่ยก็เป็นเพราะว่าเป็นค่าเผื่อเหลือความปลอดภัยนะฮะเวลาเราคิดคำนวณเนี่ยมันก็จะได้ตัวเลขที่มากหน่อยนะครับเราจะได้เผื่อเงินสำรองให้มันเยอะหน่อยประมาณนี้เองครับ เมื่อเราเอาตัวเลขทั้งหมดนะฮะมาเข้าคำนวณในสูตรนะครับเราก็จะได้ว่าเราจะต้องผ่อนธนาคารเดือนละนะฮะ 36,000 บาทนะครับซึ่งณที่นี้คือตัวเลขที่เรากู้ 100% นะครับไม่ได้วางเงินดาวน์เลยนะฮะมาถึงช่วงความเห็นส่วนตัวของผมบ้างนะครับสำหรับโครงการ ideo Q ราชเทวีนี้นะครับโครงการนี้นะฮะเป็นโครงการที่สร้างแล้วเสร็จในปี 2559 นะครับซึ่งจุดเด่นหลักนะฮะของโครงการนี้เนี่ยคือเรื่อง location base นั่นเองครับโครงการนี้เนี่ยตั้งอยู่ใจกลางเมืองอย่างที่ผมบอกเลยนะคือถ้าเราเลี้ยวขวาไปหน่อยเนี่ยเราก็เจอเซ็นทรัลเวิลด์สยามพารากอนแล้วนะฮะฝั่งตรงข้ามก็เป็นแพลตินัมนะฮะประตูน้ำคือมันเป็นใจกลางความอุดมสมบูรณ์เลยนะครับอีกเรื่องคือเรื่องการเดินทางครับการเดินทางด้วยรถยนต์สาธารณะเนี่ยผมว่าโอเคมากๆเลยนะเพราะมันเนี่ยอยู่ใกล้กับทั้งสองสายการเดินทางหลักเลยไม่ว่าจะเป็น 1 BTS ก็ใกล้นะครับ300 เมตรเดินได้สบายๆและ2เนี่ยคือ Airport Link ฮะ Airport Link เนี่ย700 เมตรไกลมาหน่อยแต่ก็ยังไม่ได้ไกลมากจนเกินไปนะครับดังนั้นโครงการนี้เนี่ยอาจจะตอบโจทย์นะครับสำหรับพนักงานที่ทำงานในสุวรรณภูมิหรือคนที่เดินทางไปกลับสุวรรณภูมิบ่อยๆนะครับอีกทั้งนะต้องกระซิบบอกไว้นิดนึงนะครับว่าคือด้วยตัวโครงการเนี่ยโดยละแวกนี้ครับค่อนข้างมีชาวต่างชาติเยอะนะฮะดังนั้นโครงการนี้เนี่ยถ้าคุณซื้อแล้วคุณปล่อยเช่ารายเดือนนะครับให้กับคนต่างชาติเนี่ยสภาพคล่องก็ดีไม่แพ้กันเลยนะครับเพราะเนื่องด้วยว่าเขาไปสุวรรณภูมิก็ง่ายนะครับดังนั้นเนี่ยผมว่าโครงการ ideo Q ราชเทวีเนี่ยครับก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งโครงการที่น่าสนใจนะครับสำหรับคนที่มองหาคอนโดในโซนนี้ที่มีสเปคประมาณนี้นะครับแล้วก็budget ประมาณนี้นะฮะซึ่งถ้าใครสนใจนะครับก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หน้าเว็บไซต์นะครับลองไปหาข้อมูลเพิ่มเติมกันนะครับในคลิปหน้านะครับผมจะพาทุกคนไปอยู่กันที่โครงการไหนต้องอย่าลืมติดตามชมนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนครับอย่าลืมกด Subscribe ช่อง Guru Living ตัวจริงเรื่องที่อยู่นะครับและเจอกันใหม่กับผมคลิปหน้าครับสวัสดีครับ